อื้อหือ สวัสดีพี่สมายนะคะ
มามาครับทานด้วยกัน
อ่า พี่ลีบอกสวัสดีน้องตะวันยอแสงค่ะ กินด้วยคนพี่เจนมากินค่ะน้องตี้ขาหมูเยอรมันอร่อยมากเลย ขอบคุณน้องตี้บอกมีฮักแท้ในวงแล้วพี่เจนก็เลยเปิดคู่กันกับเจนจิลาไปเลยไง เพราะว่าเออเดี๋ยวก็คงได้ได้ปิดไลฟ์นั่นแหละ แต่เมื่อตอนเที่ยงอ่ะ
โหด้อนเป็นต้นเสียว
ต้นพักเสี่ยวเดี๋ยว
ต้นเสียวนะ
อืม
ใบ
เออ
เบาหวาน อ้อกินข้าวเบิดถ้วยแล้วข้อยบ่จื่อเลย
หิวซะแล้ว
หิวเหรอ อยากอยู่ตำบักหุ่งเลาก็ได้นะ
อร่อยนะ นัวนัวเนาะ
อืม แกงหอยกำ <chuckles>
เวลากินข้าวอย่าไปร้องเพลง อร่อยจังเลย แม่ วันนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆที่พุทธมณฑลสายห้าค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
จังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน
<laughs> ร้องได้แค่ท่อนนี้
อืม
ท่อนอื่นร้องไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเจนก็จะไลฟ์สดไม่นานค่ะแล้วก็อาจจะปิดเสียง วันนี้เรามาทานขาหมูเยอรมันค่ะดูสิคะ น่าทานไหมคะทุกคน มันต้องหันกล้องมาทางนี้เนาะกรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อือแม่ขนมเค้ก
สวัสดีจ้าสงวนคุณสงวน อ่อนละไม
นี่ค่ะพี่ลีคนสวยพี่ธนพรสวัสดีพี่ลีนะคะ มีแต่เราใช่ไหม มีแต่น้องหนิงพี่ธนพรแล้วก็เจนใช่ไหมที่ไปที่
ลมเย็นมาก
ลมเย็นนะพี่ตู่นะ
เย็นมาก บรรยากาศดีมาก
มุมสวยงาม เกษตรกรบ้านบ้านสวัสดีค่ะ บื้อ โอเคมุมนี้ได้ละ
อันนี้ต้นยอนะ
อามเก็บหวย เอาบ่ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศ
ดูปลาบุ๋งบุ๋งใหญ่เลย แล้วพระจันทร์แบบเอ้ยไม่ใช่โมงเย็นใช่ไหม ก็เลยรีบไลฟ์หน่อย เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆถามหา เผื่อเพื่อนๆคิดถึง ทำเลสวยทำเลดีอ่ะ
สะอาดสะอ้าน
อืม ค่ะทักทายตอนเย็นๆค่ะ แล้วก็มีแกงคั่วหอยขมอร่อยอร่อย มาทานแกงคั่วหอยขมค่ะ ทกขสิทกขไปธนาคารบ่ดาละนี้
ธนาคาร กินนั้นที่เขา น้องเอ๋ยใจจากไกล
อืม
นะ
ไปลองเพลง
ลองได้อยู่นะ นี่ ไงฮะ
อืมแม่ขาหมูอร่อยมากเลยค่ะ
เสิร์ฟเรียงก็ได้ค่ะ
อืม
เขาก็เสิร์ฟใครก็เสิร์ฟเรียง
แม่ขนมเข่งก็สวัสดีดารณีค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปนี้เลยเพราะกล้องไม่ว่าง
อ้าว แต่ที่ดอกฟ้องๆสีม่วงๆปะ
ดอกช่อม่วงดอกอะไรนะ
ดอกข้าวม่วงเหรอ
อืม
ฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องตี้บอกมีฮักแท้ในวงเราพี่เจนก็เลยเปิดคู่กันกับเจนจิลาไปเลยไง เพราะว่าเออเดี๋ยวก็คงได้ได้ปิดไลฟ์นั่นแหละ แต่เมื่อตอนเที่ยงอ่ะ เที่ยวลาวไหน ใครใครไลฟ์ ไปไม่เป็นเลย สวัสดีค่ะ คุณตะวันยอแสง สวัสดีค่ะพี่ธนพร สวัสดียามแลงค่ะคน หวานไหมน้ำอ้อยหวานเนาะ น้ำอ้อยหวานหวาน อยากเด้ ทานขาหมูด้วยกันค่ะ
ลม ตัวแฟนว่า
รีไปเที่ยวลาวเปล่าเนี่ย พี่ตู่อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเจนก็จะไลฟ์สดไม่นานค่ะ แล้วก็อาจจะปิดเสียง สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกพญานาคค่ะเที่ยวลาวพี่วิทย์ก็ไม่ไปเที่ยวลาวพี่พี่วิทย์อยู่ไทยอย่างเดียวพี่วิทย์อะ ลมแห้ง
ปฐมครับ
น่าอร่อยค่ะคุณตะวันยอแสงบอกสวัสดีจ้ะน้องเจนสวัสดีค่ะพี่ศรีสวัสดิ์ชื่นเต้นนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยพี่ บรรยากาศดีมากเลย สวัสดีน้องดารณีแม่ขนมเข่งสวัสดีดารณีจันทบุตรนะคะ แม่ขนมเข่งก็สวัสดีดารณีค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปนี้เลยเพราะกล้องไม่ว่าง
อ้าว
บอกไงคะ
กินอาหารอร่อยได้พลังบวก
อืม สวัสดีพี่เจนจีราประโมนตาสวยๆจ้าพี่เจนจีราอยู่อีกช่องนึง
บรรยากาศดีมากครับ
<laughs> อ๋อกลับกล้องตรงไหนเนี่ยอ้าวดารณีพอปิดเพลงแล้วหายไปไหนดารณี
ดารณี
อืม กรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อือแม่ขนม
ข้าวกำลังออกรวง
อืมข้าวกำลังออกรวงสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องแสบตา สวยมาทักทายตอนเย็นค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลีพี่ธนพรสวัสดีพี่ลีนะคะ คุณตะวันยอ
เฮีย
กลางทุ่งนา
เฮียไปไหนอะ
ทำงานสิคะคนเขามีหน้าที่
อ่าถามดีๆนะ
อะไร
จะไปเกี่ยวเขาวะ
อย่าไปเกี่ยวเขาบ้างดีจ้าลูกสาว ดารณีก็สวัสดีนะคะ แม่ขนมเข่งก็สวัสดีพี่กบนะคะมาส่งกำลังใจให้จ้า ดาราพี่ลีบอกสวัสดีน้องตะวันยอแสงค่ะ กินด้วยคนพี่เจนมากินค่ะน้องตี้ขาหมูเยอรมันอร่อยมากเลย เฮงๆนะคะทุกคน มุมสามร้อยหกสิบองศา ดีค่ะ ลูกพญานาคบอกสัญญาณขาดขาด คุณลาตีนวลศรีสวัสดีค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
ขาดขาดหลุดหลุด
อืมหยุด มีใครบอกว่าอะไรนะถ้าลูกค้าเข้ามาจะเสียงเงียบๆเลย สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็ พาเพื่อนๆสวัสดีจ้ะน้องเจนสวัสดีค่ะแม่แต่พระอาทิตย์สวยนะเนี่ย ดูพระอาทิตย์สิมองเห็นพระอาทิตย์ไหม เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยๆเอาบ่
<laughs>
ยังไม่ห้าโมงเองเขาทำงาน
อันนี้เขาจิ้มอะไรเนี่ย
ได้ อ๋อคือไปเห็น bye bye นะจ๊ะดารณีจันทบุตร bye bye นะคะแม่ขนมเคง พี่กบบอกว่ามาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณพี่กบมากจ้า มาทานด้วยกันค่ะพี่ธนพร สวัสดีค่ะพี่ตะวันยอแสง
ครับ
อืม
ทานข้าววันนี้ทานข้าวกลางทุ่งนา
ลูกพญานาคสวัสดีค่ะ
ทอง แต่ทีนี้เราเนี่ยไปเอาขอสิบนาทีมันไม่มีลูกค้า
อืม